สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้เป็นเมนูของหวานค่ะ ป้าแบ่งไปให้เพื่อนบ้านทานนะคะ โทรกลับมาค่ะ เขาเรียกขนมอะไรเนี่ยทำไมมันอร่อยจังเลย ขนมโคค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ เราไปลงมือทำกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาผัดไส้กันก่อนนะคะ ซึ่งจะมีส่วนผสมดังนี้ค่ะมะพร้าวทึนทึกขูดค่ะ นี่ป้าขูดเรียบร้อยแล้วด้วยมือแมวนะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เกลือป่นนิดหน่อยค่ะ แล้วก็มีกะทิอบควันเทียนค่ะ ตรงนี้ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นนะคะ ก็ใช้เป็นน้ำเปล่าได้ค่ะ เราไปลงมือผัดกันค่ะ เริ่มจากใส่หัวกะทิลงไปค่ะ เป็นกะทิอบควันเทียนนะคะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้นะคะน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ผัดไปพอหนืดเลยนะคะ เกลือป่นนิดหน่อยค่ะ ผัดไปพอหนืดให้สีเขาเปลี่ยนสักนิดนึงนะคะ เราก็ใส่มะพร้าวลงไปค่ะ ก็ผัดจนแห้งแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ไปพักไว้ให้เย็นแล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆกันค่ะ ค่ะไส้ของเราเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราไปนวดแป้งกันค่ะค่ะ เป็นแป้งข้าวเหนียวกับน้ำใบเตย อันนี้น้ำใบเตยที่ป้าคั้นไว้นะคะ ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ ใช้มือนวดเลยนะคะ นวดไปจนแป้งของเราเนี่ยปั้นได้ไม่ติดมือนะคะ ค่อยๆเหยาะลงไปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเหลวเกินไปค่ะ นี่ค่ะ แป้งของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ หยิบแป้งขึ้นมาส่วนหนึ่งนะคะ ประมาณสัก 10-15 กรัมค่ะ แล้วแต่ว่าต้องการลูกเล็กลูกใหญ่ขนาดไหนนะคะ แล้วก็ใส่ไส้ลงไปค่ะ ห่อให้มิด แล้วก็คลึงให้กลมค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จนะคะ นี่ค่ะป้าก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็ลูกใหญ่พอสมควรนะคะ ใช้แป้ง 15 กรัม ไส้อีก 7 กรัมนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปทำน้ำกะทิกันค่ะ พักไว้สักครู่ก่อน วันนี้ป้าใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ผสมด้วยน้ำมะพร้าวค่ะ น้ำตาลทราย ป้าจะทำไม่หวานมากนะคะ เกลือป่น ป้าบอกสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ ใบเตยค่ะ นำไปตั้งไฟค่ะ นี้เราก็ตั้งไฟ คนไปเรื่อยๆค่ะ ด้วยไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ กะทิของเราเดือดปุดๆขึ้นมาแล้วนะคะ ชิมรสกันดูนะคะ ตามชอบเลยความหวานนะคะ ตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ มากน้อยก็ใส่ลงไปค่ะ วันนี้ป้าใช้แค่ลูกเดียวนะคะ ให้เดือดขึ้นมาอีกครั้งก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็มาคั่วงาขาวกันค่ะ จะใส่งาขาวหรือว่างาดำก็ได้นะคะ จนออกสีเหลืองทองแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ขั้นต่อไปเราก็มาต้มขนมกันนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ใส่ขนมของเราลงไปค่ะ แล้วก็รอให้ขนมของเรานะคะ สุกลอยขึ้นมาสักครู่ค่ะ ช่วงนี้เราก็ไปเตรียมน้ำเย็นไว้นะคะ ไว้น็อกขนมของเราจะได้ไม่พองมาก หยุดสุกของขนมค่ะ ขนมของเราก็เริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะคะ แต่จะให้เขาลอยสักครู่ค่ะ พอขนมของเราสุกนะคะ เราก็ตักขึ้นมาน็อกน้ำเย็นไว้ค่ะ นี่ค่ะ เราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ มากน้อยตามชอบเลยนะคะ ก็เสิร์ฟประมาณสัก5ลูกนะคะ เทกะทิลงไปค่ะ มากน้อยตามชอบได้เลยค่ะ แล้วก็จะโรยด้วยงาขาวคั่วค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาขนมโคของเราก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่แนะนำมาค่ะ ป้าลงสูตรไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะคะ ปรับสูตรความหวานความเค็มกันได้ตามชอบเลย แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากช่องของป้าด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ และพบกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ